สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ติ๊ก โชว์ความสามารถ เดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่เลยทีเดียวสำหรับศรรามและติ๊กกนิษฐรินทร์ที่ได้หย่าขาดกันไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา และถึงแม้ว่าทั้งคู่ตัดสินใจหย่าขาดกันแล้ว แต่ก็ยังทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจินั่นเอง ซึ่งตอนนี้ทางด้านศรรามก็ทำงานในวงการบันเทิงไปด้วยเลี้ยงน้องวีจิไปด้วย ส่วนติ๊กนั้นก็รับงานรัวๆทั้งแสดงละครรีวิวสินค้า ซึ่งในหนึ่งเดือนนั้นศรรามก็จะให้ติ๊กได้มาเจอกับน้องวีจิสองครั้ง ส่วนเรื่องสถานที่นัดเจอกัน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสถานที่ราชการที่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล และถ้าใครที่ได้ติดตามจะทราบดีว่าติ๊กนั้นเป็นคนที่มีความสามารถโดยเฉพาะเรื่องบูบู อย่างล่าสุดติ๊กก็ได้ออกมาโพสต์คลิปที่ตนเองกำลังซ้อมมวยอย่างจริงจังโดยเขียนแคปชั่นว่านิ่งสงบ แต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตเข้ามาเทียบติ๊กกับศรราม เอาไว้ว่าเก่งกว่าผู้ชายบางคนอีก เป็นผู้หญิงเก่งไม่ต้องง้อชายไหนอีกแล้ว ถ้าไม่พอใจก็ก้านคอเลย ไม่ต้องเป็นคนดีแล้วแค่เป็นหนี้ ทำกะฆ่าใครตายและโดนพรากลูกจากอกแม่ด้วย ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตรายอื่นๆ เข้ามาคอมเมนต์ต่อรัวๆเลยว่าเกินไปเนาะ น้องแทบจะไม่มีที่ยืนยังกะใครไม่เคยเป็นหนี้ ดีนะที่น้องมีความสามารถมีคนใจดีให้โอกาส ทำงานเก็บเงินให้รวยๆไปเลย หรือเห็นด้วยมากๆค่ะ เลิกก็เลิกไปสิ นี่จะไม่ให้แม่เจอลูก มีเลือกวันเวลาและสถานที่ด้วย ไม่เห็นแก่ลูกแก่เต้าเลย นั่นเองล่ะค่ะ